รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาแล้
เอ้าโอ้โห
ว มาแล้วเร็วเร็วเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลากระตุกต่อมความคิด
กับสิ่งประดิษฐ์สุดล้ำนวัตกรรมที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณในรายการอาโนเวชั่น
อาโนเวชั่นสิ่งประดิษฐ์อาทิตย์อุทัย
อาทิตย์อุทัย แล้ววันนี้ครับผม
ครับ
สิบสามกุมภาวันวาเลนไทน์
เฮ้ย โอ้โหเอาซะเหนียวเลย
โอ้ มือเข้มเหมือนเดิม
อย่าพึ่งดิครับใจเย็นๆสิบสี่กุมภาครับวันพรุ่งนี้
ทำไม ครับ พรุ่งนี้เลย
ยังไม่ถึงวันแห่งความรักกันเลยแต่เขาว่าอุ่นเครื่องกันแล้วเหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นก็จะก้าวเข้าสู่วันวาเลนไทน์กันแล
ครับ นี้
ว่
วันแห่งความรักครับผม
ครับ
วันที่มวลมนุษยชาติทั่วโลกนี้มอบความรักให้แก่กัน
อืม ใช่ครับผม
เออ
และเราครับในฐานะที่อยู่คู่กับคุณผู้ชมและ
ครับ
MCOT เอช ดี Modern ที วี มาตลอดนี่วันนี้ก็มีความรักล้ำๆมาแจกทุกคนอย่างแน่นอนนะครับ
นี่ โอ้โห โอ้โห
รอติดตามดูให้ดีนะครับนวัตกรรมที่คุณฟูจิคัดมาจากญี่ปุ่นนะครับ
ครับผม นี่
ที่พิเศษไปกว่านั้นครับต้อนรับวันวาเลนไทน์ครับผมวันนี้เรามีของรางวัลนะครับมาแจกด้วย
เฮ้ย อ้อ
สำหรับผู้ที่ร่วมสนุกทาง Facebook อาโนเวชั่น ของเรานะครับผมแต่ไม่ได้แจกธรรมดาครับ
ครับผม อืม
เราแจกเป็นคู่
เฮ้ย
เอ
โอ
อ
้
รางวัลแรกนะครับผม
แรกเลยนะครับ ก๊อตจิ
คู่ หมอนกอจิคู่
หมอนคู
่ หรือจะเอาไปใส่ครับให้ชาวบ้านอิจฉาและได้รู้ว่าคู่รักคู่นี้ล้ำเหลือเกินเสื้อคู่
โอ้
นี
ยเกาหลี่มากเลย
เหมือนเกาหลีกติกายังไงครับผม
นี่ เข้ามาใน Facebook Fanpage อาโนเวชั่น ของเราครับแล้วมานำเสนอ
ครับ อืม
ไอเดียที่คุณจะมอบให้กับคนรักของคุณ
ครับ
นวัตกรรมที่จะมอบให้กับคนที่เรารักนะ
อ่า
เออจะทำอะไรให้เขาดี
เอ
เอ
อ
อแล้วทำไมถึงทำสิ่งนี้ให้เขาแค่นั้นเอง
ครับผมแค่นั้นเอง
รางวัลรอคุณอยู่ น
เอาละครับส่วนวันี่นี้จะมีสิ่งประดิษฐ์อะไรล้ำๆจากแดนปลาดิบที่คุณฟูจิหามาให้เราได้ร้องว้าวกันบ้างนั้นไปดูกันเลย
ครับ ว้า อาโนเวชั่นค่ำคืนนี้ พบกับการรวบรวมสุดยอดนวัตกรรมแห่งโลกอนาคต สิ่งประดิษฐ์สุดล้ำที่จะพามวลมนุษยชาติเข้าสู่โลกแห่งจินตนาการ ต่อด้วยนวัตกรรมการเดินทางที่สุดแสนจะไฮเทคที่มาพร้อมความเร็วสูงปี๊ดปานสายฟ้าแลบ จากนั้นพบกับโลกแห่งความสะดวกสบาย ชีวิตง่ายๆ แค่เดินผ่านตู้ชีวิตก็ดีขึ้น
โอเค ออกมาแล้วไม่เหนื่อย
กับการรวบรวมนวัตกรรมตู้อัจฉริยะ คุณฟูจิเอามาอวดเพียบ ทั้งหมดใน อาโนเวชั่น ค่ำคืนนี้ อาโน
เวชั่
เวชั่น
น จัดหนักจัดเต็มอีกแล้วครับคุณฟูจิ
ครับผมนี่คนนี้นะ ใครว่าเขาไม่หล่อนะว่าได้ แต่อย่าว่าไม่ล้ำนะ
อืม
ไม่ยอมเอ
<laughs> และวันนี้ครับ
อวันนี้ เราจะได้ไปเที่ยวไหนกันครับพี่ก้องพูดแล้วก็ตื่นเต้นขึ้นมาเลย
คุณนึกภาพออกไหมสิบปีข้างหน้าเนี่ยคุณจะทำอะไรอยู่แล้วก็บ้านเรือนต่างๆนานาจะเป็นยังไง
ไม่รู้ครับพี่ จะไปรู้ได้ไงตั้งสิบปีข้างหน้า โอ้โห
ไม่มีจินตนาการเลยเหมือนหนังไงครับเราย้อนกลับไปเคยดูหนังเรื่อง Back to the Future ไหม
Back to the Future
อ่า
โอ้ย
นานมากแล้วอ่ะ
หนังมันนานมากตั้งเกือบสามสิบปีแล้วพี่ก้อง
หนังยุคนั้นเนี่ยก็คือเขาเอาสิ่งประดิษฐ์จากในโลกอนาคตในหนังเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็คือในปี สองพันสิบห้า เนี่ยซึ่งเลยมาแล้วเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
เขาเอาสิ่งประดิษฐ์เนี่ยมาเกิดขึ้นในหนังและณวันนั้นเนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ยสิ่งประดิษฐ์หลายอย่างเกิดขึ้นจริงด้วย
เฮ้ยเออจริงด้วย
อืม
ไอ้ไอ้นี่ไอ้ไอ้อะไรนะแท็บเล็ต
แท็บเล็ตหลายอย่าง
วิดีโอคอล Skype
อ่าใช่
ใช่ไหม เออแว่นสเกลเตอร์
ใช่ครับ
โอ้มีหมดแล้ว
และวันนี้ครับคุณฟูจิเขาจะพาเราบุกเข้าไปในโลกแห่งอนาคตครับผมไปดูกันว่าอีกสิบปีข้างหน้าโลกของเราจะเป็นยังไงถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยคุณฟูจิ
ช่วยด้วย
และวันนี้คุณฟูจิของเราก็ได้เดินทางมาที่โตเกียว เพื่อพาคุณผู้ชมนั้นมาชมพิพิธภัณฑ์ที่แสดงนวัตกรรมสุดล้ำของประเทศญี่ปุ่นในอนาคต เขาเอามารวบรวมไว้ที่นี่ ในพิพิธภัณฑ์ที่มีชื่อว่าเทเปีย ซึ่งบริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศญี่ปุ่น เมื่อคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ ก็จะนำมาจัดแสดงไว้ยังพิพิธภัณฑ์เทเปียแห่งนี้ ซึ่งวันนี้รายการของเราได้รับเกียรติจากเจ้าหน้าที่สาวสวย นามของเธอก็คือริเอโกะคาชิวะสวัสดีครับ เป็นเจ้าหน้าที่ที่ให้ข้อมูลต่างๆ ของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ครับ
ここはどんなところなんですか？
はい、日本の先端技術を紹介している施設です。
はい。ええ。อ๋อ นี่พูดถึงนี่ก็มีกล้องแอบถ่ายเราอยู่ในนี่今なんか見られてるんですね、これ。
はい、あのぜひ近くまで
はい。な、な、なんですか、これ。
お越しください。はい。
เมื่อเข้ามาในพิพิธภัณฑ์เทเปีย คุณก็จะเห็นจอภาพขนาดใหญ่ นี่ไม่ใช่จอทีวีธรรมดานะจ๊ะ มันมีชื่อว่าเซคุมันโตะ เป็นจอภาพที่ไว้สำหรับเก็บสถิติข้อมูลของผู้เข้าชม เพียงเดินเข้าที่บริเวณด้านหน้าจอ จอภาพก็จะประมวลผลด้วยวิธีโฟกัสไปที่ใบหน้า แล้วก็จะคำนวณอายุเพศได้อย่างแม่นยำ สำหรับอายุนั้นเนี่ยบวกขึ้นลงได้ห้าปี
นี่ครับเขียนว่า สามสิบสี่ บวกลบ ห้า หมายถึงว่าผมอาจจะอายุต่ำกว่า สามสิบสี่ และอาจจะสูงกว่า สามสิบสี่ แอบ รู้หมดแล้ว รู้หมดแล้ว
ซึ่งจอประมวลผลแบบนี้เหมาะกับธุรกิจที่ต้องการเก็บข้อมูลลูกค้า เพื่อพัฒนาธุรกิจต่อไป
เขาบอกว่าน้องนี่ชื่อน้องวากามารุนะครับน้องวากามารุจะเข้าใจภาษาคนครับこんにちは
こんにちは。
โอ้
楽しんでいってね。
โอ้ฮาจิเมมาชิเตะ ยินดีที่ได้รู้จักครับ
はじめまして。握手しよう。握手しよう。
โอ้ โอ้
ปาดปาดปาดสวัสดีทักทายคุณฟูจิ อย่างกับมีสมองเหมือนมนุษย์เลย แหม อึ้งสิครับคุณฟูจิ
โอ้เขาชวนเราจับมือเลยじゃあ握手しますねจับมือครับ握手
わーい。よろしくお願いします。
โอ้ดีใจเลยเนี่ยเขาบอกว่ายินดีที่รู้จักกับเราเลยนะ
はい、かっこいい。
今日の天気はいかっこいいโอ้
嬉しい。
ชมว่าผมหล่ออีกโอ้嬉しいね。じゃあ聞きますね。今日の天気は何ですか？
はい、今日午後の天気は晴れでしょう。
おお
降水確率はじゅうはちじまでゼロパーセント。
おおおเฮ้ยเฮ้ยออกมาเลยเหรอ ไทโซ
はい、一緒にやってみてください。
เขาบอกให้เราช่วยไทโซออกกำลังกายหน่อยนะผมทำ
うん。
ไท
はじめ。
ไทโซฮาจิเมะ
นี่แหละครับที่ชาวญี่ปุ่นเขาคิดไว้เพื่ออนาคตอีกสิบปีข้างหน้า ต่อไปนี้หุ่นยนต์ก็จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชาวญี่ปุ่น เพื่อเป็นเพื่อนไว้คอยพูดคุย คอยช่วยเหลือ เมาท์มอย ที่จะเข้ามาเป็นเพื่อนของมนุษย์เราในอนาคตอันใกล้นี้
เขาบอกว่านะครับนี่เป็นเครื่อง ทรี ดี Printer นะครับเป็นเครื่องปรินเตอร์สามมิตินะครับสามารถปริ้นกระดูกให้เหมือนของจริงและข้างในนิ่มเหมือนของจริง
เหมือนมาก โอ้โห นี่เป็นนวัตกรรมสุดล้ำ เครื่องปริ้นสามมิติ ที่จะสร้างโครงสร้างของมนุษย์ได้เหมือนจริง การทำงานของเจ้าเครื่องนี้ก็จะเริ่มจากการทำการสแกนโครงสร้างมนุษย์ จากอวัยวะภายใน ไม่ว่าจะเป็นกระดูกตับปอดม้ามไตหัวใจอะไรก็ตาม ที่มีความอ่อนแข็งได้เหมือนจริง เขาสร้างนวัตกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อการศึกษาโรคภัยไข้เจ็บของมนุษย์ ที่จะทำให้มนุษย์เนี่ยรู้สาเหตุ และการป้องกันโรคที่จะเกิดขึ้นได้โดยแพทย์และนักศึกษาแพทย์นั้นจะได้เรียนรู้ถึงอวัยวะที่เหมือนของจริงแบบเปียบๆเลยทีเดียวนะครับ และก็มาถึงอีกหนึ่งเทคโนโลยีในอนาคต นั่นก็คือ เสื้อใยพิเศษที่มีความเหนียวแน่น บางเบา ซึ่งเป็นเทคโนโลยีล่าสุดของประเทศญี่ปุ่น ที่จะเข้ามาแทนใยผ้าที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน
ด้ายเนี่ยเป็นด้ายพิเศษ มีความแข็งแรงนะครับ โดยอิงมาจากแมงมุม คือใยแมงมุมเนี่ย จะนะครับมีความแข็งแรงนะครับเขาบอกว่าแข็งแรงกว่าเหล็กอีกนะครับแล้วก็เบานะครับแต่เขาบอกว่านะครับใยแมงมุมธรรมดาเนี่ยทำให้มันออกมาเป็นด้ายมายากมากแต่เขาบอกว่าใช้จุลินทรีย์ชนิดหนึ่งให้จุลินทรีย์ผลิตด้าย ที่เป็นโปรตีนมีความสามารถเหมือนใยแมงมุมคือบางและแข็งแรงออกมาเป็นผงความสามารถของผงนี้ สามารถนำมาใช้ในอาจจะเป็นเส้นเลือดนะฮะหรือเป็นด้ายในการเย็บแผล
跳ね返りが少ないですね。
อ๋อ อ๋อเฮ้ยนิ่มมากเลยอ่ะเขาบอกนะครับตัวนี้ครับตัวรองรับการกระแทกกระเทือนเขาบอกว่านะฮะ ปล่อยไข่ จากชั้นหก ปล่อยลงตรงนี้ไม่แตก
โอ้ ไม่แตกจริงๆด้วย เพราะแผ่นรองนี้เขาสร้างมาจากยางสังเคราะห์ชนิดพิเศษ ที่สามารถรองรับแรงกระแทกได้มากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม โดยจุดประสงค์หลักในการคิดก็เพื่อทำเป็นแผ่นรองเท้า เพื่อรับแรงกระแทกในการเดินหรือวิ่ง และจะรักษาโรคกระดูกของผู้สูงอายุได้ด้วยนั่นเองครับ และนี่ก็คือนวัตกรรมสุดล้ำอีกเช่นกัน มันคือลำโพงบางเฉียบ หนาเพียงหนึ่งมิลลิเมตรแต่เรื่องเสียงต้องขอบอกเลยว่าออกมาคมชัดทุกเนื้อเสียง แหม ต่อไปนี้ลำโพงก็จะมีขนาดเล็ก แต่อานุภาพของเสียงนั้นได้มาตรฐานแน่นอน
โอ้โหเพิ่งเคยเห็นเกิดมาเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
เกิดมาเนี่ยผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันครับคุณฟูจิ ต่อไปในจอโทรทัศน์จอคอมพิวเตอร์ก็จะมีขนาดที่บางเฉียบ แต่คุณภาพเสียงเนี่ยจะคมชัด ทุ้มแหลมหน้าหลังด้านข้าง surround นี่คมกริบ เป็นนวัตกรรมสุดล้ำเพื่ออนาคตของเราทุกคนเลยนะครับ มาโซนนี้เป็นโซนชีวิตความเป็นอยู่ของชาวญี่ปุ่นในอนาคตอีกสิบปีข้างหน้า การใช้ชีวิตของคนญี่ปุ่นจะมีเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และเหมือนจะถูกใจคุณฟูจิของเรามากเลยทีเดียว เห็นคนเขาเล่นเกมกันอยู่ก็อดใจไม่ไหว รีบเข้าไปกวนเฮ้ย
ちょっと押し込んでいただく
รีบเข้าไปมีส่วนร่วมในการเล่นเกมกับเขา
これでこんなのでいい
そうですね。
ซึ่งทำเหมือนกับว่าเรานั้นเข้าไปอยู่ในจอ และร่วมเล่นไปกับตัวการ์ตูนที่อยู่ภายในนั้นเลยล่ะครับ ทีนี้ล่ะ คนในครอบครัวก็จะมาร่วมสนุกด้วยกันได้
カメラで撮影されて、このように漫画の中に入ることができるんですね。
โอ้ เขาบอกว่า คุณอ่านการ์ตูนไหมเขาบอกว่าถ้าอ่านการ์ตูนเนี่ยคุณเข้าไปในจอนี้คุณจะเป็นพระเอกของการ์ตูนเรื่องนั้นเลยเข้าไปดูครับ
เจ๋งสุดๆ ต่อไปเราจะสร้างจินตนาการได้อย่างสะดวกสบายได้เพียงนำตัวเองเข้าไปในจอ แล้วเราก็จะกลายเป็นพระเอกในหนังสือการ์ตูนได้เลย ไม่ต้องวาดเขียนให้เมื่อยมือ
เขาบอกนะครับว่าอนาคตเนี่ยนะครับถ้ามีการแจกใบปลิวแล้วนะฮะมีรูปคุณอยู่ก็เป็นการโฆษณาที่ดีเขาแจกใบปลิวมาแล้วมีภาพเราอยู่เราจะไม่ทิ้งนี่คือ เทคโนโลยีใหม่ในการทำโฆษณาซึ่งมีเราอยู่ข้างใน
หากใครอยากจะเห็นประเทศญี่ปุ่นในอีกสิบปีข้างหน้า ก็ต้องมาที่พิพิธภัณฑ์เทเปีย เพราะคุณจะได้เห็นนวัตกรรมใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต นอกจากเทคโนโลยีต่างๆแล้ว ยังได้เห็นวิธีการใช้ชีวิตประจำวันของชาวญี่ปุ่น ในอนาคตที่ยังมาไม่ถึงอีกด้วย
ยินดีต้อนรับค่ะ
เรียกว่าโลกอนาคตนี่มีแต่ของล้ำๆที่เราทนรอกันไม่ไหวเลยนะครับ ถ้าชอบก็แชร์โชว์โลกกันไปเลย ไม่ต้องอายต้องเขินกันนะ ช่วงหน้า อาโนเวชั่น จะพาไปพบกับพาหนะความเร็วสูง เรียกว่าเร็วปานสายฟ้าแลบ สักครู่เดียว อาโนเวชั่น